วันนี้เราจะตั้งใจอ่านหนังสือแล้ว มา กำลังอ่านหนังสืออยู่
เฮ้ย
หายใจเข้าลึกๆ พุท โธ พุท โธ
เจ้าประคุณขอให้แม่สอบผ่านด้วยเด้อ เดี๋ยวแม่จะจัดชุดใหญ่ให้เลย อะไรละลูก อะไรนะ อ๋อ หิวนม เดี๋ยวแม่ดูให้ก่อนนะเผื่อมียาพิษ อ๋อไม่มีกินได้ลูก เอากิน
เฮ้ย 5 โมงแล้ว อย่างนี้ต้องรีบนอน
นี่เลยบำรุงสมอง เข้มข้น ตรงนั้นแหละ ขึ้นอีกหน่อย อีกหน่อย เฮ้ย สมองไปแล้ว เฮ้ยอย่าลอกดิโอ้ เฮ้ยอย่ามาลอกดิโอ้ไม่ดูก็ยังจะดู เฮ้ย บอกว่าอย่าลอก เอาไปเลยไหม ไม่อ่านแล้ว
โอเค เราจะไม่ลืมบุญคุณนายเจมส์
ลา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 วันนี้การแจ่มใสจังเลยลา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  ว้ายขี้นก เตรียมเช็คอุปกรณ์การเรียน 1. ปากกาครับไม้บรรทัดครับ สมุดครับ รูปเทพครับ ไก่งวงครับ ที่ดูดซ่วม ปิดมือถือ ปิดคอม ปิดทีวี แล้วก็ปิดไฟ เฮ้ย ใครปิดไฟวะ ขี้อยู่